สวัสดีค่ะ บัตรคนพิการมีประโยชน์สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สำหรับผู้ดูแลที่มีชื่อในบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ สามารถนำบัตรประจำตัวคนพิการไปแนบเพื่อลดหย่อนภาษีประจำปีภาษีนั้นได้ค่ะ นอกจากลดหย่อนภาษีแล้ว ผู้ดูแลคนพิการที่มีชื่อในบัตรประจำตัวคนพิการ ยังสามารถใช้สิทธิแทนคนพิการในการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพ จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าในบัตรประจำตัวคนพิการยังไม่มีชื่อผู้ดูแล เราสามารถนำบัตรประจำตัวคนพิการไปเพิ่มชื่อผู้ดูแลได้ค่ะ เอกสารที่ใช้ในการเพิ่มชื่อผู้ดูแลในบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ 1. เอกสารของคนพิการ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวคนพิการใบเดิมค่ะ รูปถ่ายของคนพิการนะคะ และเอกสารของผู้ดูแลคนพิการนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ หนังสือรับรองการเป็นผู้ดูแล พร้อมบัตรประจำตำแหน่งของผู้รับรอง พร้อมลงลายมือชื่อ ในกรณีที่คนพิการและผู้ดูแลคนพิการไม่ได้อยู่บ้านเลขที่ตามทะเบียนบ้านเดียวกัน และไม่ได้มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด และสำหรับกรณีที่ผู้พิการไม่ได้มาดำเนินการด้วยตัวเองจำเป็นต้องมีหนังสือมอบอำนาจให้ผู้ที่มาดำเนินการแทน เป็นผู้รับมอบอำนาจมาทำการแทน โดยเตรียมเอกสารของผู้รับมอบอำนาจนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านด้วยค่ะ เมื่อเตรียมเอกสารครบ สามารถไปดำเนินการเพิ่มชื่อผู้ดูแลคนพิการ ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด และที่ศูนย์บริการคนพิการได้ทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ สำหรับคนพิการที่กำลังจะไปทำบัตรครั้งแรกนะคะ ถ้าต้องการมีชื่อผู้ดูแลในบัตรประจำตัวคนพิการ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิทธิต่างๆของทั้งคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการ ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานไปให้พร้อมนะคะ จะได้ทำบัตรคนพิการ และมีชื่อผู้ดูแลในบัตรประจำตัวคนพิการด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดสิทธิต่างๆของคนพิการและผู้ดูแลค่ะ